โอ้ยแม่น้ำได้ว่าเมื่อคืนแท็กซี่ล้อหล่อเนาะของเราอ่ะ
หรอ
โอ้เป็นทหาร
กับแท็กซี่เหรอ
กับแก๊ปค่ะกูกลัวพวกมึงไม่ให้กลับเพราะมึงก็เริ่มนั่งสับพงกละผัวมึงมาใช่ไหมล่ะกูอีตัวแม่จะเดินหนีออกทางนั้นเด้อ
อืม
<laughs> มึงเดินตามออกมาเด้อ อีนั่นก็เริ่มสลวนแล้วอีจ๋า
พวกกูจะไปกินต้มเส้นกันต่ออีกนะเออ
รอ อีนั่นก็น่ารักเวอร์อีเกอวบมันนะโอ้ย
เจ๊อ้วมไหนวะ
เกอวบเป็นพระเอกของตะโบแหละ
อ๋อยูเฟ่
ชื่ออะไรนะชื่อเล่นนางยูเฟ่
นางเป็นแฟนเก่าจากภูสิงห์
ฮะ
แฟนเก่าจากภูสิงห์นะ
อ๋อเหรอ
นางน่ารักนางน่ารักแต่เป็นเพลงของโบ้หนังสั้นตั้งหลายเรื่อง
เออแฟนเก่าใครนะเบส
จาก ภูสิงห์
เต่าภูสิงห์คือใครวะนักร้อง
นักร้องค่ะ
หรอ
ที่เต้นกับเราใช่ไหมคะ
ใช่ ยูเฟ่ไง
แกจอยโมเมนต์เวอร์
แล้วก็ชะนีสวยๆคนหนึ่ง แล้วก็ชะนีสวยๆคนหนึ่งอ่ะ
เยโบไงก็เป็นโบไง
ฝรั่ง
เมื่อคืนสนุกค่ะ
หน้าแกมันลุกขึ้นไปลุกใช่ไหมคะ
เยเบไอ้สถานเนี่ย
องค์พาร์ทมัน
เอาคนละ
ลุกขึ้นเลย
เมื่อคืนเป็นไงบ้างแม่สนุกมากลูกเอวเคล็ดนิดหน่อย ไม่รู้อีเหี้ยไหนโอนมาให้พี่เพชรตีลังกาหน้าตะวันแดงหน่อยค่ะ กูตีเลยจ้าได้1,500
จริงเหรอ
จริงให้กูตีลังกาตรงที่เป็นฟออ่ะแม่เขาโอนแล้ว1,500ตีลังกาเดี๋ยวนี้อีนี่ก็รีบวิ่งมาสั่งการกูเลยเขาโอนแล้วแม่ต้องตีเลยตีเลยอ่ะตีก็ตี ทำไปเรื่อยทำไปมัว
แม่เต็มเครื่องหมดเลยเจอแน่
แต่กูก็ไปมั่วผู้ชายเขามากับแม่กูไม่แคร์เลยเขาก็เรามาแม่เขาเต้นกูก็ผลักออกกอดจูบลูกเขาโอ้ทำตัวล้านมากเมื่อคืนถ้าคนเยอะจะขนาดไหนวะ
อืม
มั่วสุดๆ แต่มันการันตีเลยว่าสารคามต้องแบบศุกร์เสาร์เนาะกับเทศกาล
ใช่ไหม
สนุกนะ
โฟกหรือว่าที่หนึ่งโฟกอะ
สนุกนะ
หรอ
ถ้ามันศุกร์เสาร์
ฟองหน้าตาดีเยอะนะแล้วคือแบบเมื่อวานฉันได้ไอจีคนหนึ่งมันเป็นหมอลำนะน่ารัก
ใช่
โอ้ได้หลายคนเวอร์ค่ะเกวนยื่นไม่หยุด เกวนยื่นไม่หยุดค่ะ
แต่ลายชุยแล้วจริงลายชุยจะมาหาตอนเช้าอีกกี่ดอก
โอ้ย
กูยอมเลยจริง
โคตรจะชอบพี่เพชรขอเหตุผลค่ะน้องแซม น้องเซม กูงึดอีแตงโมเหยียบ140ถึงบ้าน
จริงเหรอ
อันตรายมากเลยนะเมื่อคืนนะ
อืม
ลงในบ้าน
พูดถึงพวกเราไม่หยุด
ใช่
อีแตงโมกลับไปไล่ต่อไงแดกมาว่า
เหรอ
ลดมากดีใจที่ได้รู้จักเซตนั้นเซตนี้โอ๊ตพูดถึงพวกเราไม่หยุด
บ้านแกห่างหนู20 โล
หรอ
ใช่ ในบ้านไผ่
อ๋อพี่โมไลฟ์ปิวเมื่อคืนนี้เกิดจากอะไรคะงงสุดๆชีนั่งกินมาม่าอยู่ดีทำไมปิวอ่ะ อ๋อชีดาอซอโอ้ยละตายแล้ว รอซอเพชจี้อย่าพูดอย่างนั้นค่ะเขาอาจจะไม่อยากเป็นลูกสาวดิฉันก็ได้พูดไปเรื่อย
ไม่แชร์เขาดมเนี่ย
ใช่ช่องใหม่ลูกผู้ติดตามพันเดียวเอง มีช่องเดียวที่มันไม่ปิดกั้นกูก็สรรหามาเรื่อยละ
30 นาทีคนก็จะเข้าอยู่
นางบอกว่านางติดการแอบแอจากแม่เหรอแอบแอที่หมายความว่ายีเพชรอะไม่เอาผู้ชายสักทีนางจิกให้เยอะเวอร์แต่เราไม่กล้าเนอะสู การบริโภคสารที่ปรากฏ ดื่มน้ำเขียวนี่ ไปเรื่อยไหม กูดื่มน้ำเขียวค่ะ เตือนอะไรคะ ถ้ากระเป๋ากูอยู่ในรถคือจบ
แต่หนูตอนหนูกลับไปฟู หนูไปเอากระเป๋าหนูก็ไม่เห็นกระเป๋าแม่นะหนู
แม่ตั้งใจเปลี่ยนอยู่แล้วแม่นึกในใจเลยตอนลงจากรถ
แบบ
พอเราลงจากรถที่สตวัตปุ๊บกูย้ายกระเป๋าไปรถออยปั๊บเพราะกูรู้ว่าอีบอลจะกลับต่อเพราะแม่กลับไม่ถือกระเป๋ามาคือถือแค่มือถือกับ อันนี้มันไม่มีอะไรหรอกในนั้นมันมีแค่บัตรประชาชนเอ้ยมีแค่ ATM 4ใบ ดีนะกูเอาบัตรประชาชนไว้หลังอันนี้แล้ว
แต่โรงแรมก็นอนโอเคอยู่นะ แต่แค่มันดูเก่าแค่นั้นเออ
เก่าไป แต่มันในเมืองนะเมืองตรงเนี้ย
ใช่
อ๋อต้องนำไปขอนแก่นอีกชั่วโมงนึงเนาะของโบกัน
ชั่วโมงหนึ่ง แต่ฉันเช็คไอ้นี่แล้วเช็คเรียบร้อยแล้ว
เช็คนี้ไว้แล้ว ขอนแก่นก็เดินปุ๊บขึ้นปั๊บ
ฉันต้องถึงก่อนเที่ยงอ่ะ
เชียงราย10 องศาตอนนี้หรออุ้ยอากาศที่อีสานกำลังเลิศนะคะทุกคน เพชรบอกเลย อุ้ยจัตวัฒน์ เธอสวัสดิ์เธอดูฉันอยู่ไหมฉันอยากให้เธอไปเช็ครถเธอหน่อย ว่ามีกระเป๋าหลุยฉันอยู่ในรถเธอไหมสตว เดินออกไปหน้าบ้านหน่อย ลุกจากเตียงแป๊บหนึ่งสตวัฒน์ลุกจากเตียงแป๊บหนึ่งไปดูหน่อยว่ากระเป๋าหลุยดาราสาวอยู่ในรถเธอหรือเปล่าถ้าไม่อยู่ก็แสดงว่า หาย ดูกระเป๋าหลุยใบใหญ่อ่ะ ลงไปดูข้างล่างให้ได้ก่อนเร็ว ลากบ็อกเซอร์ลงไปก่อน อ๋อไม่ได้เอาลงที่ร้านค่ะเอาไว้ในรถ แต่จำไม่ได้ว่ารถของใคร รออยู่ร้านล้างรถเมื่อเช้าไม่มีนะพี่โอเคจบงั้นอยู่ที่รถ เราจำได้ละ อยู่ในรถออย แม่เป็นอะไรแม่เป็นดาราลูก ขนาดพนักงานยังรุ่นโบราณเลย คุณยายกระเทย อ่ะลูกกูตื่นละ
สวัสดีครับ
ไปจัดระเบียบรถ
ตื่นเช้ายังครับพี่
ใช่มีบินไง
โทรตามมาก็ลูกคุณหนูต้องสะอาดที่สุด
เอาพี่บินกลับ
เราเวลาเบอร์สอง
ไปไหนอะกรุงเทพเหรอ
กรุงเท พ
ไม่ใช่ว่าแค่แต่เมื่อ
เขาบอกเขาขอเวลา10 นาทีไม่ต้องแต่ง
เอาพี่บินมาเหรอครับ
ใช่
ดีขับรถมาจอดตรงนี้
ใช่อยากเช็คกระเป๋าหน่อยว่าอยู่ไหม
ดูกระเป๋าแม่อุ้ยหนูบีเหรอเราจะเอารถออกได้ไหมนะไปบอกเขาก่อนเราจะได้เอารถออกแล้วนะพนักงานอยู่
ฝากเคาะ
เขาเห็นอยู่ บนห้อง
เสียงที่ออกไปเลย เธอมาแล้วนนไป รถสีดำเป็นรถของอีโว
ใช่ไหม
เจอกันนะเพื่อน
โอเคค่ะ
เจอกันค่ะพี่โฟกัสสวัสดีค่ะ
เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหมวะใช่
ใช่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 
เออไม่ลืมกระเช้าเนาะเลิศ
เอาที่ก็แล้วครับ
ใช่จับแล้วนะเจอกัน
แล้วนะ
เจอกัน
เจอกันกทมสวัสดีค่ะ
แม่เราของอันนี้แม่
โอ้ให้ต่อกลับมานอกไปผู้อยากผู้ใหญ่กิน เดี๋ยวเต้าใช่ไหม
ฝันมันก็พิการนะ
ช่องใหม่เหรอแม่
ใช่
เลิศ
ไปขุดมา
บินคู่เหรอ
เมื่อคืนบินเหรอ ไม่บินนะแต่แม่แค่เข้าไม่ได้อ่ะปะเสร็จแล้ว
ไม่รู้ มันเด้งออกเหรอแป๊บนึงอุ้ย
เออมันเด้งออก
แล้วนึกว่าแต่งหน้าแล้ว
รับแต่งค่ะ
งานเช้าค่ะ
เลิ
ไม่แต่งงานทั้งสิ้น
ศ
ได้ไหมหนูทาลิป แอบ
ไม่ได้ไปหาใครลูกไปกินข้าว
ขึ้นมา
มันเขามีข้าวให้กินด้วยหรอ
ไม่มีนะ
หมดแล้ว พี่แจ๊คพ่อไม่รู้อยู่ไหนเนาะ
อยู่ในกระเป๋าหลุยแม่
เอาแล้วเมื่อคืนเข้าห้องไหน
ใครอีกเขาไม่ได้ล็อกห้อง มันกลับมาเตรียมก็ขอกุญแจดวงใหม่เขา
หรอ
ใจจ๋า แล้วก็ไม่ได้ล็อกห้อง
แต่หนูไม่ล็อกห้องหนูแล้ว
เปิดปุ๊บเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเอาหลุยมาจอดตรงนี้แล้วจับกระเป๋าเอ้ยเอารถมาจอดตรงนี้
เอารถมาจอดตรงนี้
ยังเหลือกุญแจแม่อีก ทุกคนพี่เพชรขอลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บุรีรัมย์นะคะ I love you all take care bye ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะช่องใหม่เพชรชี่เน็ตไอดอลฆ่าไม่ตายส่วนไม่รู้รักพระเจ้าขอบคุณค่ะเมื่อคืนสลวนหน่อยเมาแล้วไลฟ์สดไปนู่นไปนี่
สวัสดีค่ะแม่เลน
โดนหมด แล้วเจอกันค่ะ